มิ ปานาพุเตนะปัญญังกา ธัมมัสสวนันติเม อายังจา ปาริกาสัพพะ อัตตา อัตโต อายันคานิ สัพพตา วิลาภิกา เตนายังปาริสาธัมมัง โตตุหิตา สนาคตา สาธุอริโย ภิกขุสังโฆ อาโรตุธัมมเทศนัง อายัญจาปาริสาสัพพะ อาคัจจวา สุนาสุตังติ
สิตายถอดสดน้ำได้หมดเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วิวาทังพยโตทิวสัง อวิ วาทัญจะเขมโต สามัคคา สกิราโหทะ เอสาพุทธานุสาสนี ขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธผู้ทรงธรรมคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐจึงก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านได้กราบไหว้จวบจนทุกวันนี้ ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็จะได้มาพบกับญาติโยมกับพ่อขาวแม่ขาว ผู้ฟังอีกเช่นเคยในการปาฐกถาในวันนี้ ดังข้อความตอนต้นว่า วิวาทังเอามือลงซะฮะเนี่ยวิวาทังพยโตทิวสัง อภิวาทันจะเขมโต สามัคคาสลิขาโหทะเอสาพุทธานุสาสนีแปลความว่า ท่านทั้งหลายจงเห็นความวิวาทโดยความเป็นภัย และความและเห็นความไม่วิวาทโดยความปลอดภัยแล้วเป็นผู้พร้อมเพรียงกันมีความประนีประนอมกันเถิดนี่เป็นคำสอนของพุทธ พุทธานุสาสนีก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า สุขาสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีดีพร้อมเพียงแห่งหมู่นำสุขมาให้ วันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเรื่องความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ ซึ่งสังคมประเทศชาติของเรากำลังประสบปัญหาขาดความสามัคคีปรองดอง และสมานฉันท์ กันอย่างมากในยุคปัจจุบัน ที่มีแต่ความเจริญทางด้านวัตถุและเทคโนโลยี แต่ขาดความเจริญทางด้านจิตใจ ด้วยคุณธรรมและจริยธรรม อันนับเป็นพยันตรายอย่างยิ่งต่อความเจริญมั่นคงทางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองของประเทศชาติ ดังปรากฏเป็นข่าว ความแตกแยกสามัคคีของสังคม ในประเทศชาติของเราในทุกวันนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายทุกยุคทุกสมัย ตระหนักถึงปัญหาความแตกแยกสามัคคีของหมู่คณะมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน จึงต่างสอนพระภิกษุสาวกทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายจงเห็นความวิวาทโดยความเป็นภัย และเห็นความไม่วิวาทโดยความปลอดภัยแล้ว จงเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน มีความประนีประนอมกันเถิด นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และทรงสอนอีกว่า ความสามัคคีพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะนำสุขมาให้ จากพระพุทธานุสาสนีคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้ มีประเด็นสำคัญอยู่ว่า หนึ่งก็คือความวิวาทเป็นภัย สองก็คือความบ่วิวาทนี่เป็นความปลอดภัย สามนี่ภิกษุทั้งหลายจงเห็นความวิวาทโดยความเป็นภัย และเห็นความไม่วิวาทโดยความปลอดภัยแล้ว จงเป็นผู้สามัคคีพร้อมเพรียงกัน สี่จงมีความประนีประนอมกัน ห้า ความสามัคคีพร้อมเพรียงกันแห่งหมู่คณะนำมาซึ่งความสุข ซึ่งจะได้อธิบายขยายความพอสมควรแก่เวลาสืบไป ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงความวิวาทเป็นภัยนั้น อธิบายว่า ความทะเลาะเบาะแว้งเริ่มแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนกลายเป็นการทะเลาะวิวาทเป็นปากเป็นเสียงกัน ทุ่มเถียงกันโต้เถียงกันรุนแรง ด้วยความโกรธเคืองกัน ระหว่างบุคคลหรือคณะบุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปนั้น ย่อมก่อให้เกิดความบาดหมางใจกันด้วยความโกรธและเกลียดชังกัน ถึงความพยาบาทผูกใจเจ็บแค้นกัน นำไปสู่ความแตกสามัคคีกันระหว่างบุคคลหรือหมู่คณะนั้น บุคคลหรือคณะบุคคลที่แตกสามัคคีกัน นับตั้งแต่สังคมย่อย อย่างเช่นในสังคมครอบครัว ย่อมหาความสุขมิได้ การที่จะปฏิบัติต่อกันด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และเอื้ออาทรต่อกันด้วยดีก็ไม่มี ทำให้ขาดความปรองดองสมานฉันท์ ที่จะร่วมแรงร่วมใจกันประกอบกิจการงานอาชีพ สร้างฐานะของครอบครัวให้เจริญเป็นปึกแผ่นมั่นคง ฐานะของครอบครัวเช่นนั้นย่อมถึงความเสื่อมและทรุดลง ถึงเป็นครอบครัวแตกแยก มีผลให้สมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกๆที่อยู่ในวัยเด็กขาดที่พึ่งอันอบอุ่น ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมตามมาอีกนานาประการฉันใด การทะเลาะวิวาทในสังคมประเทศชาติก็ย่อมยังให้เกิดความเสียหายแก่ฐานะทางการเมืองเศรษฐกิจ และทางสังคมประเทศชาติฉันนั้นเหมือนกัน และถ้ายิ่งการทะเลาะวิวาทนั้นรุนแรงยิ่งขึ้น ขยายวงกว้างขวางออกไปยิ่งขึ้น ถึงทำลายฝ่ายตรงกันข้ามให้พินาศเสียหายด้วยประการต่างๆและหนักเข้าถึงประทุษร้ายประหัตประหารกันเพียงไร ก็ยิ่งก่อให้เกิดความสุขก่อให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนแก่ประชาชน โดยส่วนรวมมากยิ่งขึ้นเพียงนั้น พระพุทธองค์นี้จึงได้ตรัสแสดงความวิวาทว่าเป็นภัย และได้ตรัสสอนภิกษุสาวกทั้งหลายให้เห็นความวิวาทเป็นความ ความวิวาทโดยความเป็นภัย และให้เห็นความไม่ทะเลาะวิวาทโดยความปลอดภัย แล้วให้มีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ให้มีความประนีประนอมกัน และตรัสผลของความสามัคคีปรองดองว่า ความสามัคคีคือ ความสามัคคีนี้ก็คือจะพร้อมเพรียงกันของหมู่คณะนำมาซึ่งความสุข ตามพระพุทธดำรัสนี้ว่า สามัคคาสกิราโหทะแปลตรงตัวว่า เธอทั้งหลายจงเป็นผู้สามัคคีกัน มีถ้อยคำสุภาพอ่อนหวานเกิดขึ้น ซึ่งหมายความว่า จงเป็นผู้สามัคคีปรองดองกัน รู้จักประนีประนอมตกลงกัน ด้วยความปรารถนาดีมีไมตรีจิตต่อกัน หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องให้อภัยกัน ไม่ถือโทษผูก ไม่ถือโทษผูกโกรธกัน ด้วยจิตเมตตากรุณาต่อกัน บอทะเลาะบอวิวาทแก่งแย่งชิงดีเด่น ในทางทำลายล้างผลาญกัน ด้วยความโกรธ ความจงเกลียดจงชัง และด้วยความพยาบาทจองเวรซึ่งกันและกัน ส่วนว่าถ้าบุคคลใดหรือฝ่ายใดที่ประพฤติผิดทำนองครองธรรม ด้วยเจตนาทุจริต คิดมิชอบจริงๆ อีกฝ่ายหนึ่งหรือสังคมก็สามารถดำเนินมาตรการตรวจสอบตามกฎหมาย หรือหาความชอบธรรมจากศาลสถิตยุติธรรมได้ ไม่ใช่คอยแต่จะกล่าวร้ายป้ายสี ทำลายเกียรติคุณความดีของกันและกัน หรือตั้งข้อกล่าวหากันโดยไม่เป็นธรรม อันก่อให้เกิดความร้าวฉานและถึงความแตกสามัคคีกันในที่สุด อันลังแต่จะเกิดโทษ และเป็นความทุกข์เดือดร้อนไปด้วยกันทุกฝ่าย เหมือนการสาดน้ำใส่กันนี่ย่อมเปียกปอนไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย แล้วยังกระเซ็นไปเปียกผู้อื่นทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ด้วยฉันใดก็ฉันนั้น สังเมื่อสังคมหรือหมู่คณะใดมีความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ด้วยจิตใจที่เป็นมิตรไมตรี มีน้ำใจดีต่อกันนี่ สังคมหรือหมู่คณะนั้นย่อมสามารถช่วยเหลือเกื้อกูล อนุเคราะห์สงเคราะห์กันและกัน กับทั้งพร้อมเพรียงกันร่วมแรงร่วมใจกัน ดำเนินชีวิตหรือกระทำกิจการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง และของสังคมประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า เป็นปึกแผ่นมั่นคงได้ และให้มีความสงบร่มเย็นสันติสุขไปด้วยกันทุกฝ่าย สมดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี แปลความว่า ความสามัคคี พร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุข พระพุทธานุสาสนีคือคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นนั้น บัณฑิตผู้มีปัญญาผู้มีปกติ ประพฤติธรรมย่อมเข้าใจคุณค่าของความสามัคคีปรองดอง เห็นโทษของความแตกแยกสามัคคีกัน และย่อมประพฤติปฏิบัติแต่ข้อปฏิบัติอันเป็นธรรม หรือบุญกุศล อันก่อให้เกิดความสามัคคีปรองดองในหมู่คณะอยู่แล้ว ส่วนคนพาลปัญญาโฉดเขานี่ ผู้ไม่เห็นคุณค่าของความสามัคคีปรองดอง ผู้มักประพฤติอธรรมหรือบาปอกุศลนั่นแหละ เป็นผู้ก่อให้เกิดความแตกแยกสามัคคีในหมู่คณะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงถึงมูลเหตุแห่งการวิวาทบาดหมาง กลายเป็นความแตกแยกสามัคคีในคณะแก่พระภิกษุว่ามีหกประการใหญ่ มีความโดยย่อว่า ข้อที่หนึ่งก็ที่บอกไปก็คือ ความเป็นผู้ที่มักโกรธและก็มักผูกความโกรธนั้น บางคนแสดงออกให้เห็นอาการกิริยาและทางวาจาได้ง่าย แต่บางรายผูกโกรธคุกรุ่น ลึกอยู่ในใจ ผูกพยาบาทมาดร้าย มุ่งแต่จะคิดทำลายล้างผลาญ ให้ผู้อื่นที่เป็นฝ่ายตรงกันกับตน ให้ถึงความพินาศในทรัพย์สิน ในเกียรติคุณความดี ตลอดถึงร่างกายและแม้ให้ถึงชีวิต ก็คอยแต่คุ้นคิด ผูกพยาบาทมาดร้ายอยู่ร่ำไป ก็ให้เกิดโทษความทุกข์ เดือดร้อนแก่ทั้งตนเองและผู้อื่นได้มาก อันนี้ก็เป็นความหมายของความเป็นผู้ที่มักโกรธผู้อื่น มักสิผูกโกรธไว้กับเจ้าของ บัดนี้ข้อที่สองก็คือ ความเป็นผู้ลบหลู่คุณความดีของผู้อื่น แล้วก็เป็นคนที่ตีโตเสมอตนด้วยมานะทิฏฐิ ก็คือหลงตัวเองตลอด หลงว่าเจ้าของดี เก่งมีความสามารถเสมอกับเขาหรือว่าสูงกว่าเขานั่นเอง แล้วย่อมแสดงกิริยาอาการและวาจาที่แข็งกร้าว ไม่ยอมลดลาวาศอกให้แก่กัน ไม่รู้จักประนีประนอมยอมความกัน เหล่านี้ก่อให้เกิดความแตกแยกสามัคคีกันหนักขึ้น จนหาความสุขมิได้ ข้อที่สามก็คือ ความเป็นผู้มักริษยาหรืออิจฉา ก็หมายถึงว่าเห็นผู้อื่นได้ดีมีสุขแน่ก็สิทนบ่ได้ มักคิดมักเว้ามักสิทำลายเขาด้วยประการต่างๆ เช่น ใส่ร้ายป้ายสีเขานี่ ทำลายเกียรติคุณคุณงามความดีของผู้อื่นนี่ ด้วยความอิจฉาริษยา มุ่งแต่ว่าสิเฮ็ดให้เขานี่ได้พินาศ เสียหายจากสุขสมบัติหรือคุณสมบัติที่เขามีอยู่นั่นเอง แต่ว่าเจ้าของนั่น มักอ่าสิเป็นผู้ที่ตระหนี่เหนียวแน่น บ่ยอมเสียสละหรือบริจาคเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ผู้อื่นเลย สุดท้ายนี่ก็บ่ยอมอภัยให้แก่กันและกันนั่นเอง เพราะความที่ บ่ปรารถนาที่จะเห็นผู้ใดอื่นนี่ มีเกียรติคุณความดีนี่ หรือมั่งมีสีสุขเสมอกับตนเองนี่ มันมีดียิ่งกว่าไปกว่าอ่ามันหรือหรือหรือมันมีดียิ่งไปกว่าตนนั่นเอง สี่ก็คือความเป็นผู้โอ้อวดมีมารยา ก็คือเป็นคนมีเจ้าเล่ห์ ตนเองนี่แม้มีดีเพียงเล็กน้อย หรือไม่มีเลย หรือไม่มีอะไรดีเด่นเลย แม้ไม่มีใครถามก็ชอบแต่จะโอ้อวดความดีเด่นของตน ส่วนความดีเด่นของผู้อื่นแม้จะมีมากเพียงเท่าไหนก็ตาม ก็พยายามปกปิดหรือบิดเบือนมิให้สังคมทราบคุณความดีของเขาตามความเป็นจริง ความผิดหรือปมด้อยของผู้อื่นนี่แม้เล็กน้อยก็พยายามเปิดเผย แต่ส่วนความผิดหรือปมด้อยของตนเองแม้มีมากนี่ ก็พยายามปกปิดไว้มิให้ใครรู้ เรียกว่า ชอบเอาดีมาใส่ตัวชอบเอาความชั่วไปใส่ให้ผู้อื่น หรือว่าสิมีคำหนึ่งที่บอกว่า อ่า เฮานี่ เห็นฝุ่นอยู่ในตาผู้อื่นนี่เห็นแม่นน้อยปานใดก็เห็นอยู่ในตาเขาแม่นฝุ่นน้อยๆอยู่มุมตาก็เห็นเขาชัดเจน แต่ว่าท่อนไม้ทั้งซุ้งท่อนไม้ทั้งท่อนหรือซุ้งไม้ทั้งซุ้งไม้นี่อยู่ในตาเฮานี่กลับมองบ่เห็น อันนี้แหละคือคนที่มักโอ้อวดมักที่ เอาสิ่งที่บ่ดีเข้าใส่ผู้อื่นเอาแนวดีเข้าใส่ตาตัวเจ้าของ อันนี้ก็สิเข้าข่ายในคนที่โอ้อวดมีมารยา ข้อที่ห้าก็คือ ความเป็นผู้มีความปรารถนาลามก ได้แก่ความเป็นผู้มักโลภจัด เห็นแก่ตัวจัด ตัณหาราคะจัด มักหมกมุ่น หมกมุ่นแต่ในเรื่องกามบ่สำรวมในเรื่องกาม เป็นผู้ที่ทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงเกินฐานะเจ้าของ เกินความรู้ความสามารถและเกียรติคุณความดีตามที่เป็นจริงของตัว อีกอย่างหนึ่ง ความเป็นผู้มีความเห็นผิดจากทำนองครองธรรมคือ เป็นมิจฉาทิฏฐิ มักเห็นผิดเป็นชอบ หรือที่กล่าวกันว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว บ่ฮู้บาปบุญ บ่ อ่า บ่ฮู้จักบาปบุญคุณโทษ บ่รู้ผิดชอบชั่วดี แล้วก็บ่มี อ่า แล้วก็บ่รู้ทางเจริญอีก ทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริงเป็นต้นมา บุคคลผู้เช่นนี้แหละที่ทุกๆนาที ที่เขามีลมหายใจอยู่ ย่อมมีแต่ความคิดหรือคำพูด และการกระทำที่ชั่วร้าย เป็นอันตรายต่อทั้งตัวเขาเอง และต่อทั้งผู้อื่น และทั้งเป็นอันตรายต่อสังคมประเทศชาติอย่างมากที่สุด หกสุดท้ายก็คือ ความเป็นผู้ยึดมั่นอยู่แต่ในความคิดเห็นของตน ไม่ยอมฟังเหตุผลอันชอบธรรมจากผู้อื่น ไม่ยืนอยู่บนหลักธรรม คือเป็นผู้ไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มั่นคงไม่จริงใจอยู่ในหลักศีลธรรม มักปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยอคติ ไม่เที่ยงธรรมตามหลักกฎหมายกล่าวคือ หลักนิติรัฐหรือหลักนิติธรรม อันนี้สิเป็นภาษากฎหมายสิบ่ได้ขยายปานใด และตามกติกาสังคม หรือหลักการปกครองประเทศโดยธรรม ที่ประชาชนส่วนใหญ่และนานาอารยประเทศ ยอมรับว่ามีส่วนดีมากที่สุด มีส่วนเสียน้อยที่สุด มักเป็นผู้ถือลัดคือ ดื้อดึงด้วยทิฏฐิชั่วของตน ไม่สนใจที่ใครๆจะชี้โทษหรือชี้แนะก็ไม่ยอมฟัง เป็นบุคคลที่คลายจากความยึดถือผิดๆได้ยาก ก็คือว่าคนประเภทนี้สิเป็นตาย้าน แม่นเฮาบอกเขาปานใดก็ตาม บอกจนหมดคำสิบอกก็ตาม แต่ว่าเขาก็บ่สามารถที่จะกลับเนื้อกลับโตหรือกลับใจเป็นคนดี หรือเขาสิเปลี่ยนความคิดนั้นได้ อันนี้ก็เป็นข้อหก ทั้งหกประการนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมูลเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทบาดหมาง อันเป็นเหตุปัจจัยสำคัญให้เกิดความแตกแยกสามัคคีในหมู่คณะ และลุกลามออกไปเป็นความแตกแยกความสามัคคีของประชาชนทั้งประเทศ และแม้ถึงเหล่าเทพ ทวยเทพเทวาทั้งหลายด้วย พระพุทธดำรัสนี้ตัดมูลเหตุแห่งการวิวาทบาดหมางถึงความแตกแยกสามัคคีในหมู่คณะหกประการที่กล่าวนั้น ก็เพราะว่าบุคคลผู้เป็นเช่นนั้น ย่อมไม่เคารพยำเกรงกล่าวคือ ไม่ตระหนักในคุณค่า จึงไม่ศรัทธาเคารพนับถือในคุณพระพุทธในคุณพระธรรมและในคุณพระสงฆ์อยู่ จึงไม่สนใจไม่เอาใจใส่ในการศึกษา อบรมกายอบรมวาจาและอบรมใจให้สงบให้เรียบร้อยดี ไม่มีโทษโดยการปฏิบัติศีลสมาธิและเจริญปัญญา ให้เห็นแจ้งรู้แจ้งสภาวะธรรม และอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงว่า นี่ทุกข์นี่เป็นเหตุแห่งทุกข์นี่เป็นแนวทางปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์และนี่คือสภาวะที่ทุกข์ดับและเหตุดับ จึงไม่รู้บาปบุญคุณโทษไม่รู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตความ ทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง แล้วหลงประพฤติผิดจากทำนองคลองธรรมผิดหลักกฎหมายและผิดหลัก การปกครองบ้านเมืองโดยธรรม และนี่เองคือมูลเหตุในแห่งการ ทะเลาะวิวาทบาดหมางก่อให้เกิดความแตกสามัคคีในหมู่คณะ ถึงลบลาฆ่าฟันประหัตประหารกันด้วยเล่ห์ เพทุบาย และด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก่อให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนไปด้วยกันทุกฝ่าย และก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถานภาพทางการเมืองเศรษฐกิจและทางสังคมอย่างมาก ดังที่เห็นเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ ข้อแก้ไขปัญหาความแตกแยกสามัคคีในหมู่คณะเช่นนี้ จะแก้ไขได้ด้วยประการที่ ผู้นำประเทศคือผู้ทำหน้าที่ปกครองบริหารราชการแผ่นดินทุกระดับ บ่ว่าสิเป็นผู้นำชุมชน หรือผู้นำกลุ่มคนก็ตาม แล้วกับประชาชนทุกหมู่เหล่าด้วยกันนี่แหละ ก็ต้องปฏิบัติธรรมและแล้วก็เว้นจาก การปฏิบัติที่เป็นอธรรม ข้อที่เป็นข้อที่ปฏิบัติอันเป็นธรรมนั้น ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมมิให้ตกไปในที่ชั่ว และให้ผลเป็นเจริญสันติสุขในชีวิต และก่อให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ในหมู่คณะญาติในหมู่คณะถึงสังคมประเทศชาติ ส่วนข้อที่เป็นอธรรม ย่อมนำไป ให้ผู้ประพฤติปฏิบัติตกไปในที่ชั่ว และให้ได้รับผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนและก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมประเทศชาติดังพระพุทธดำรัสที่ตรัสไว้หกประการที่ได้อัญเชิญมาแสดงไว้ข้างต้นแล้วนั้น อธรรมทั้งหกประการเหล่านี้คือเป็นผู้มักโกรธมักผูกโกรธพยาบาทมาดร้าย เป็นผู้ลบหลู่คุณผู้อื่นเป็นผู้มักดีเป็นผู้มักตีตัวเสมอเป็นผู้มักอิจฉาริษยา มีความตระหนี่เห็นแก่ตัวจัด เป็นผู้โอ้อวดมีมารยาหรือเจ้าเล่ห์ เป็นผู้มีความปรารถนาลามกและมีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม รวมทั้งมีความเห็นผิดจากหลักกฎหมายและหลักการปกครองของบ้านเมืองโดยธรรม และเป็นผู้ยึดมั่นอยู่แต่ในความเห็นผิดๆของตน ไม่ยืนอยู่บนหลักธรรมเป็น อันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วมักถือรั้นคลายได้ยากอีก แล้วทุกฝ่ายถึง และทุกฝ่ายพึงลดมานะทิฏฐิ หันหน้าเข้าหากัน ปรึกษาหารือกัน ด้วยความปราณีประนอมยอมความกัน ความสามัคคีปองดองสมานฉันท์ย่อมเกิดและเจริญขึ้นได้ ด้วยคุณธรรมของผู้นำและประชาชนทุกหมู่เหล่าดังที่กล่าวนี้ประชาชนที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขไม่ต้องอยู่ ร้อนนอนทุกข์สมดังพระพุทธภาษิตที่มาในธรรมิก สูตรมีความหมายว่า ในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกับฝูงโค ผู้ใดได้รับสมมุติให้เป็นใหญ่ผู้นั้นประพฤติ ไม่เป็นธรรมถ้าผู้นั้นประพฤติไม่เป็นธรรม ประชาชนที่เหลือก็ย่อมประพฤติไม่เป็นธรรมตามโดยแท้ ราษฎรย่อมอยู่กันอย่างเป็นทุกข์ทั่วหน้า ถ้าราชการไม่อยู่ในธรรม สุขาสังคัสสะสามัคคีความสามัคคีพร้อมเพรียงหมู่แห่ง หมู่แห่งแห่งหมู่นำความสุขมาให้ วันนี้ขอยุติ ปาฐกถาธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเถิด ถ้าก็อยากฝากญาติโยมพระเขาแม่เขาเนาะที่มาวันนี้กะ เอาเรื่องการปกครอง หรือการปรองดองสมานฉันท์นี่ไปใช้ในชีวิตของเฮา ไปปฏิบัติต่อคนรอบข้าง บ่แม่นว่าสิมาวัดแล้วได้บาปซุมื้อเด้ มาวัดได้บาปซุมื้อก็บ่แม่น มาวัดมันต้องได้บุญ แฮ่งมาปฏิบัติ ศีลอุโบสถหรือศีลแปดหรือมาปฏิบัติธรรมนอนอยู่วัดนี่ แฮ่งสิได้บุญหลายกว่า ก็อยากฝากให้เป็นข้อคิดเนาะ ก็จบไปเพียงเท่านี้ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อาหังพุทธัญจาธัมมัญจา สังฆตา